อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี ชนิดของอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี หนึ่ง อัตราการเกิดปฏิกิริยาเฉลี่ย หมายถึงปริมาณของสารใหม่ที่เกิดขึ้นทั้งหมดในหนึ่งหน่วยเวลาที่ใช้ สมการคือเรทเท่ากับปริมาณสารใหม่ที่เกิดขึ้นส่วนด้วยเวลา สอง อัตราการเกิดปฏิกิริยา ณ ช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง หมายถึง ปริมาณสารที่เกิดขึ้นขณะใดขณะหนึ่งในหนึ่งหน่วยเวลาของช่วงนั้น สมการคือเรทเท่ากับปริมาณสารใหม่ที่เกิดขึ้นในช่วงนั้น ส่วนด้วยเวลา สาม อัตราการเกิดปฏิกิริยาณ ขณะใดขณะหนึ่ง หมายถึง ปริมาณของสารที่เกิดขึ้น ณ วินาทีนั้น หาได้จากค่าสโลปหรือความชันของกราฟ สมการคือเรทเท่ากับเดลต้า วาย ส่วนเดลต้า เอ็กซ์ ตัวอย่างการคำนวณอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี จงหาอัตราการสลายตัวเฉลี่ยของสาร X ในช่วงเวลา ห้าลบสิบ วินาที ในหน่วยโมลต่อ dm กำลังสามคูณ s จากสูตรคือ R เท่ากับ ปริมาณสารใหม่ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นส่วนด้วยเวลา ในเวลา สิบ วินาที มีปริมาณสารคือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลบด้วยในช่วงเวลา ห้า วินาทีคือ ศูนย์จุดแปดห้า ส่วนด้วยเวลาคือ สิบลบห้า เท่ากับ ลบศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ส่วนด้วย ห้า โมลต่อ dm กำลังสามคูณด้วย s เท่ากับ ลบศูนย์จุดศูนย์สอง โมล dm กำลังสามคูณด้วย s